แผ่นยาง NR ที่มีการผลิตและจำหน่ายโดยทั่วไปนั้นสามารถนำมาใช้ทดแทนเป็นแผ่นยางยิงทราย หรือบุผนังห้องยิงทรายได้หรือไม่ จะปังหรือพังคลิปนี้มีคำตอบ อย่างที่ทราบกันค่ะว่ายาง NR มีความสามารถในการทนการสึกที่สูงมาก แต่คุณรู้หรือไม่เมื่อนำมาผลิตเป็นแผ่นยาง NR ที่มีการผลิตและจำหน่ายกันโดยทั่วไปนั้น มีการเติมฟิลเลอร์หรือสารตัวเติมที่ลดต้นทุนเข้าไปในปริมาณมาก ส่งผลให้มีปริมาณเนื้อยางที่น้อยลง แผ่นยางไม่ยืดหยุ่น มีความแข็งกระด้าง ค่า tensile strength ต่ำ ซึ่งมีค่า tensile strength ประมาณ 2-5 เมกะปาสคาลเท่านั้น หรือถ้าแผ่นยาง NR เกรดดีๆหน่อยก็จะมีค่า tensile strength ที่สูงมากกว่า 7 เมกะปาสคาล แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ไม่เพียงพอต่อการนำไปใช้งานเกี่ยวกับแผ่นยางยิงทรายที่ต้องทนการสึก โดนทั้งเม็ดกริดเม็ดทรายที่แข็งๆ ด้วยเหตุนี้แผ่นยาง NR ที่มีการผลิตและจำหน่ายกันโดยทั่วไปนั้น จึงไม่เหมาะสำหรับการใช้งานเกี่ยวกับแผ่นยางยิงทรายหรือบุผนังห้องยิงทรายค่ะ เพราะว่าจะทำให้แผ่นยางเกิดการสึกอย่างรวดเร็ว หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางยิงทราย หรือต้องการสั่งแผ่นยางยิงทราย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Hyper Sheet ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRubber หรือโทรหาโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 เราพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง กล้วย PTI Group Marketing Engineer